หมดเลยนะเดี๋ยวไปแต่งตัวต่อ
มีแต่งตัวด้วย
เออมึงกดตรง color ของมึงอ่ะมันจะมีให้ใส่นู่นใส่นี่
ว้าว
แต่ต้อง unlock ก่อน
สี
ใช่
มีสีมีห่วงยางมีหมวก
อันนี้ใครตีก่อนเนี่ย
กด ตีพร้อมกัน
มัน ตีได้เลยเลย
แล้วตียังไง
ก็คลิกซ้ายแล้วมันจะมีระยะบอกอยู่
โฮอินวัน
ปล่อยวันไปละ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ กาดดีๆคลิกซ้ายแล้วมันก็จะมีระยะมึงก็เลื่อนเมาส์มันจะ
อ๋อแล้วก็เลื่อนเอา
เนี่ยเอาเลยเออ อุ้ยโอ้โหสวยงามครับ โดนวันเนี่ยมึง
หนอง
ด่านแรกเฉยๆไง ด่านท้ายๆนี่แหละ
<laughs>
ไม่เคยเล่นกอล์ฟ
เอ้ยว่า
เคยเล่นโกล์ฟ
กูเจอทางลัดแล้วไอ้ดัง
อีกแล้วเหรอ
เออ เฮ้ยเลย
อ๋อ
นั่น
จัดไปดิเอาด้วย
ไม่ กูค่อยๆไปดู
เอะ เลยเหมือนกัน
มันเอาเดาพอเดาทางแหละ
หน่าแม้นผมลงแล้วเนี่ยเพื่อน
นี่ไงผมก็ถึงแล้วเนี่ยเพื่อน
เฮ้ย
เออ กูโดน
ไอ้เหี้ย
กูโดนบี้
โดนเหมือนกูดิ
อย่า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  เอ้ยกระโดดบี้เหมือนกันวะ อ่าโอเค
ไอ้
อ๋อ
โบกี้
เหี้ย
มันตีโดนลูกกันเองได้ด้วยนี่หว่า
ใช่เหรอ
เหรอ
ใช่จำได้เห็นไอ้ฝรั่ง
เออ
อู้เออเรียบร้อย
<laughs>
เห็นฝรั่งมันเล่นกันอยู่
เอาละ มันมีหลายโหมดด้วยผมก็ไม่รู้
เอา
ทาง
มันต่าง
เอาทาง
ธรรมดากัน
กันนะ
เซฟแล้ว
ไอ้เหี้ยตีกู
รถเจ็ดเราได้ดัง
เอออย่ากดดันกู <laughs> ไม่หลงวะ
แรงเกิน
โอ้เก้าไอ้สัตว์ขอร้อง
โอ้ยเด้ง
เฮ้ย
กูเพิ่งหลุดมาจากน้ำเนี่ย
เออ เดี๋ยวพ่อจะเลย
ไปเอ้ย
ไอ้สัตว์
เบาไปเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรกูนำไปเก้าแล้วไอ้เมื่อกี้
แรงขึ้นอีก พูดตามนะ
อ่ะ
แรงขึ้นอีก
เฮ้ยไอ้เลยเอ
แรงไป
้ ย อันนี้กูอยู่คนสุดท้ายเลยเหรอเนี่ย
เออเขาลงเอ้า
โอ้โห
เบาๆ เบาๆ
ใจเย็นดิ วัยรุ่นใจเย็น
เอ้า
ยังเย็นไม่พอ
เก้ารอบเท่ากูเลย ดูนะมุมกล้องปุ๊บปุ๊บเลี้ยวนี่
มันจะโฮอินวันได้ยังไงวะอันเนี้ย
ไม่ได้ไงล่ะ
บังคับเลยเหรอ
น่าจะบังคับ
นั่นแหละความลับของผมเป็นด็อกเตอร์
ไอ้กูเจอทางลัดแล้ว
อย่าบอกนะ
ไม่
ไม่ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อย่าทำอย่าทำ
โอ้โหเกือบทำตามแล้ว
กูที่ไม่เคยตามไอ้แบงค์เลย ไปไหลไปเพื่อน แล้วก็คอยกระโดดเพื่อเอาทางลัด
เออทำไมกระโดดก็ร่วงด้วย
โฮลิฟากใช่เหรอ โอ้
มีบางจุด
เชื่อละ เชื่อละ โอ้โหแล้วเริ่มตรงนี้ใหม่กูจะร้อง้
โอ ย ไม่ได้ด้วย แรงสุดเกิน ไม่ได้
อ้าว
อย่าใจร้อนบร
แล้วมันต้องลงรูไหนวะ
เฮียมีหลายรูด้วยเหรอ What the fuck เฮีย
เออ
โดดไม่ลง
มันมีรางน้ำอ่ะ มึงถึงไหนกันแล้วเนี่ย
รางน้ำอยู่ตรงรางน้ำ
กูยังอยู่ที่เดิม
เจ๊เอ๋ โคตรแรงไป
เนี่ยกูถึงแล้ว
เฮ้ย Amazing อ้าว
ไอ้ซัด แต่หมดก่อนโล่งๆอยู่เลย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ แล้วเป็นฟาโล
แล้วถ้าโดนก็คือมันจะมีอะไรขึ้นมาหรอวะ
มันก็จะเหินไง
อ๋อมันจะไปเหินอยู่ตรงนู้น ดีอะหามเหิน
อ่ะได้เชิญเลย
นั่นไง
เฮ้ยเอากูก็ได้เฉยเลยวะ
เอ้า
อ่ะเหี้ยอะไรวะ
แต่ไม่ลง
มันต้องเหินอะ
มัน
เหินถ้าเหินจะถึงเลย
มันต้อง
เออ
เชี่ยแล้วได้เฉยเลยได้แบบได้ไงไม่รู้อย่าดูภาพไม่ทันตาลายเหี้ย
เออโก
What the
กูติดสายกูต้องตีไอ้เหี้ยตีสุดแรงยังไม่ไปเลย
เฮ้ย มีน้ำ แสดงว่า
เฮ้ย
นั่นไง มีคน
เด้งกลับมาได้
โดนแล้ว
โอ้โหเริ่มใหม่
เฮ้ยเฮียจริงวะเนี่ยเอาจริงวะเนี่ย
แต่แรก จริง
โอ้โอ้ยไม่ใหม่ไม่ใหม่อยู่แค่ตรงนี้เอง
โอ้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 โห
อ้า
ไม่หรอก
รอด
เฮ้ยเอาอ่ะ
อะ
อ๋อ
ไม
เรีย่
กูโอเวอร์พายอีกแล้ว
บร้อย เป็นแบงค์ผู้คน ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
วัยรุ่นใจร้อนน่ะ
ลืมแทนเลยเหี้ย ไม่ไหวเฮ้ยเฮ้ยไอ้แบงค์
ยา
เรียบร้อยฮ่า
หมด หมดอะไรแต่อย่างเหี้ยทำครัวอะไรไม่ได้เลย
วัยรุ่นใจร้อน พบอีกหนึ่ง EA สไลด์ซ้ายไปเนี่ย
เฮ้ยโอ้แล้วหนืด
อ่ะ
โอ้ยแรงเกิน
แล้วก็ยังจะตีแรงอีกเด้อ
โอ้ชิต
กูจะรั่ว ค่อยๆ ต่อ โอเคลงละ
อีสัตว์
โอเค
มึงอยู่ไหนอะ
วนวนดู
เอ้ยเอ้ย ดีนะมันดันมาฝั่งเนี้ยไม่ดึงกลับไปฝั่งนู้น มึงไปขอบนั่นก่อน
เอ๊ะ
เฮ้ย <laughs> ที่เดิม
<laughs> เฮ้ยกูสงสารว่ะ
เดี๋ยวยาวยาวยาว
มึงไปติดฝั่งนู้นก่อนเอาสักหนึ่งสักหนึ่ง
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
What
เชี่ย what
ติดแล้ววะ
What the fuck เฮียอะไรเนี่ยเกมเล่นกูปะเนี่ยเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โหแล้วต้องวน วนวนนั่น นิดนึงนิดนึง เฮ้ย ที่เดิมเลยเหี้ย
9 วิ9 วิแปด
นิดเดียวโอ้โห
เอ้าไอ้เฮีย
114อันแรกของเพื่อนกู
อะ
แตก โอ
อ้าวลงไป้เป็นขอบ
เสียตาย เนาะ
ฮะ
เออ
เฮียอะไรเนี่ย เกมแม่งเล่นกูอีกแล้ว
อะไรมึงโดนอะไรกันเนี่ย
กูทะลุพื้นดิน
อ่ะอ้าว อ้าว เดี๋ยวนะประเด็นไอ้ที่นี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
What เกมเล่นกูอีกแล้ว
ใช่ อ๋อ เฮ้ยโอ้โหกูลงมาโดนด้วงแดกไอ้สัตว์
กระแพงล่องหนไอ้เหี้ย กูโดนเด้งกลางอากาศอีกแล้ว
ปวดหัวเลยโอ้โห
โอ้โห
อู้
ต้องมาพร้อมใจเอ้า
อ้าวเกือบ
เอ้าทำไมเด้งอ่ะ
กูโดนอะไรอ่ะ
ทำไมกูเด้งคำถามอ่ะ
กูก็เด้งเหมือนกันกูเด้งออกเฉยเลยอ่ะกูเด้ง
ยากจัดไอ้เหี้ย
เล่นเพลินชิบหาย
ไหนบอกชิวอ่ะ ช่วงแรกไหนบอกชิวอ่ะ
สบายเนี้ย
175เชื่อกูปะ
อ่ะกูเชื่อ
ฮะ
สุดเท่
Trust in me bro
โคตร ผมว่านักกอล์ฟมาเอง
เชโท
โคแวกวูดอะรู้จักปะ เป็นญาติไทเกอร์วูด
โคบูด
โควูด <laughs> แล้วมึงเป็นเฮียต้องรวบขนาดนั้นเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เข้าไปนี่ไงแหกคุก
มุดท่อแล้วเจอเลย
มุดท่อไปล่อเธอ
นั่น
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เฮียถ้าโพดตีแม่งค่ะเอ้ย
เฮ้ย
what the fuck
What the fuck
oh my god ได้ไงวะน่ะ ไอ้เฮียกูเลยบอกถ้าลงแม่งโคตรเท่เลยไอ้สัสกระแทกล่วง
เหี้ย
ลงเฉยเลย
โคตรว้าวไอ้สัตว์ แหกคุกข้างล่าง
มีรู
โอ้ยที่อันนี้มีทางลัดปะเนี่ย
แหกคุกข้างล่าง ไหนวะ
ไม่มีไม่มี
ไอ้สัตว์พูดเหมือนมี
อุ้ย เฮ้ย อ๋อมีประตูอีกอัน
เอ้า
เฮ้ยโอ้โห กาตีกูแม่เย็ด
ไอ้ ไม้เช็ดพื้นเหมือนขวดยังวะ
พี่
พูดซะเสียเลยสัส เกมเขาอุตส่าห์ออกแบบมาเป็น8 บิตน่ารักน่ารักเพื่อน
เออเกมคิ้ว
เพื่อนกูเห็นเป็นแล้วล่าสุดนะ
<laughs>
<laughs>
แล้ว8 บิตให้มันดูเล็กๆก็ไม่เป็นไรหรอกขยายใหญ่จัง
สวยงาม คือความจริงเกมมันก็เล็กไง
เออ
เข้าใจป่ะ
แล้วเขามาขยายใหญ่เอง
เฮ้ย มันมีดังโหมดด้วยว่ะ
คือไงวะ
อะไรอ่ะ
เป็นเด้งเหมือนลูกบาสอะ
ดีเหี้ย
อีกแล้วเหรอ225เชื่อกูปะ
เฮ้ยเลยเลย มันเด้ง
เอาโอ้ยวัน
คนนี้เขาใจร้อนตลอดเลย
แล้วหรืออยากพุ่งอย่างเดียว
เป็นนักพุ่งเหลาตลอดเลย
ใจเย็นดิพ่อหนุ่ม
275เชื่อกูปะ
ไม่รู้กูมาแล้ว
ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อกูหรอก
เริ่มใหม่ กูเห็นคนเริ่มใหม่ เอ้ยกูเห็นคนเริ่มใหม่อีกแล้ว โอ้ย 5 ที
อ้าว กูนึกว่าคนนี้เขาไปงานแล้วนะเห็นพุงปิ้ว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 
เงียบเงียบเลยกูก็นึกว่าผ่านแล้ว
เออ
ยัง125
โอ้หยุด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 ปลาจะชนกู
อ่ะ
วัน125ไม่ถึง
ลงแล้ว
ไม่กูยิ่งตีกูยิ่งถอยมาไกลวะเนี่ย
กาดดีๆเนี่ยแหละเนี่ยแหละ มันจะโอบมึงไว้เอ
เออ
อ
ไอสัตว์
อะไร
กูจะตีปลาแม่งตอด
<laughs> ป้ามันโดน
จะรั่ว
โอ้
ก็เลยนี่
ใจเย็นดีหลุมก็เป็นหลุม
หลุมก็อยู่ตรงนี้อ่ะ
มึงจะแรงทำไม
มึงรีบตีไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันก็วนลงให้มึงจะรีบทำไมเฮ้ย ลงกันหมดแล้วเหรอไวจังวะอ๋อ
ยัง
อะยัง
มีคน
แรงๆเลยแรงๆเลยพ่อหนุ่มตรงเนี้ย
คนปิ้วปิ้ว
สักสัก
เนี่ยนะ
สักสองเกือบสาม
เออ
เชี่ย
<laughs>
<laughs> เออ
เอออ่ะโอเคอย่างงี้ได้แหละต้องได้แล้วแหละ
รีบจังวะเฮ้ย
มึงจะเอาแรงไปไหนอ่ะ เอาข้ามฟากก่อนไหมอ่ะ ถ้าไปทางคลื่นมันจะไปได้ใช่ปะ เท่าไหร่อ่ะ
2 ครึ่ง
โอ้อะ
อะ
เหี้ยอะไรลงน้ำว่ายน้ำไปแล้วไม่อยู่แล้วเหี้ย
What ห่วงอยู่ไหนอ่ะ แล้วต้องลงไงอ่ะ
นั่นดิ
What the อ๋อมันเบ้าซ้ายนี่ อย่าบอกนะ
โอ้โหนรกจัด
ทำไงวะ
มึงต้องกดเข้าห่วงอ่ะ
มึงต้องโดดให้ลงอ่ะ โอ้โห ชูดบาสไปลง
มันโดด มันโดดไงวะ
โอ้โหกดคลิกไง
ก็คลิกเหมือนตอนลงน้ำอะ
โอ้โหเหี้ย ได้เพิ่ม
อ๋อ
stroke มาไหมเนี่ย หรือ12เท่าเดิม
ไม่นับไม่นับ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยทำไงให้ลงอ่ะ
ไม่ได้ที่ปกติมันตีไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ไม่พอมึงตีไปใช่ไหมแล้วมึงก็คลิกอีกทีมันจะเด้ง
อ๋อ เฮ้ยยากอยู่นะ
โหยากว่ะ
กี่ stroke แหละจำกัดกี่ stroke แหละ
ไม่จำกัด
โอ้พอดีเลย
ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันวะ
เอาเฮ้ยเอากูลงแล้ว11สโตก
อ๋อสิบห้าสอง
เออ
เชี่ย
ไอ้เหี้ย เข้าห่วงอย่างนี้เลยนะ
ไอ้แบงค์ โอ้โหเชี่ย
ยากอยู่หาย
กูนึกว่ามันแค่ให้เด้งเลยสิ โอเคประมาณนี้
เหี้ยไม่ได้เลย
เออ โห เกมแม่ง เกลียดจัด
เออ
ตีกอล์ฟธรรมดาพอเหี้ย
โอ้แล้วอีกกี่ด่านเนี่ย18ด่านอ่ะไอ้เหี้ย
กู
ฮึบ
พอหนุ่มเบา
พ่อหนุ่มใจร้อนจัง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่ถึงหนึ่งเอาแค่0.25 0.25แล้วมึงค่อยๆค่อยๆโดด ใจเย
มึงใจเย็น็ดิปล่อยลูกไปก่อน
น
อ๋อ
ๆโอ้ไม่ถึง ประมาณนั้นแหละประมาณนี้กูได้
คนนั้นเขารีบจังวะ
โอเคกูก็รีบไปนะ
แอม
ใจเย็นดิบร
ทำแบบเดิมแต่หวังผลที่ต่างกันมันไม่ได้นะครับ <laughs>
เพื่อนกูใส่ไม่หยุดเลยอะ จ้ะ
อ๋อ สัก
แดม bro
มีสองทางเลือก ตีให้น้อยกว่าเมื่อกี้แล้วลงน้ำแล้วกระโดดขึ้นหรือว่าจะขยับขวา
เดี๋ยวขวาดีกว่า โอเค What the
สองทางเลือกตีน้อยกว่านี้หรือว่าขยับหน้าไปอีกนิดนึง
เยอะทำเฮียก็ไม่ถูกใจไอ้สัตว์เลย ไป เออ
โอ้
ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆ
ลงและ
ลงละ
คนนี้เขามาก่อนแล้วนะ
ใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิคนเนี้ย
<laughs> คนนี้เขามาก่อนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เร็วไป
คาเกนเขาโมโหแล้ว
เฮ้ย
อ่ะแมน
<laughs> ยากเหลือเกิน
ตั้งหลักไหมล่ะ โอ้ไกลเลยทีนี้
โอ้โอ้ โอ้โอ
หยุดหยุดก่อนมึงหยุด้ก่อนหยุดก่อน 0.25
อืม
เอ้ยอย่ารีบโดดที่
ที่เยี่ยมไม่ได้จริงๆว่ะ
0.25เอ้ยฟังกู0.25เดี๋ยวกูบอกโดดค่อยโดด โดด
ไม่ใช่2.25เลย
เออเฮีย
เกือบ200นะเฮีย
<laughs>
limit เขาแค่58
อย่างโหด